นอะเอาวาทิดมาโดนครูด่าตลอดใช่ไหมเรอเฮ้ยจ๊กิงใช่ไหมมียหน้าบูตลอดเลยหน้าบูตลอดเลยเฮ้ยเอเอการรูดลงไปไหมเาไอ้ผู้หญิงเฮ้ยผู้ชายไป หไหนอ๋อขี้ไครหรือเนี่ยจะบอกว่าคนเมก่อคาเด็กอเออแต่ท่านนั่งมันถลายไปอยู่นี่น่ะท่านนั่งแต่ถ้าใช้ไม้นั่งวับโอ้ยดีแต่ถ้าเกงจะขาดเกงขาดตูนเลแหละ<ด>เออเออ ลงไปมันขึ้นยากเยอะเอินมันขึ้นยากนู่นขึ้นปัราะตัวมันชันเพราะว่ากว่าเราจะลงไปถึงขั้นเราหายแล้วมาแล้วติดโควิดคุณสุดารัฐอะที่หายไปอะกุศลรัฐติดโควิดเ <c oughs> เอเอออผมจะอยู่กับแกไหมนะผมไม่เป็นอะ่ะผมอยู่กับแกก็อยู่ไปที่ไปจันทร์อะอยู่กินก,กับแกอยู่ เขาไอ้แก่อยู่ด้วยกันแกติดแกติดมาจากไอ้คู่โรงเรียนอื่น<อ>คู่โรงเรียนบ้านพวกนึงลูกคิดแกอะไรคนแถวนั้นแหละครับไปเรี้ยวจันเหมือนอยู่โรงเรียนเราไอ้แต่ลูกเสือเขาก็ติดกันผมาาก<อ>ูไม่โดนไอ้ยิงฟ้าปลายิงฟ้าฟ้าเมียอีกแล้วกูก็ <laughs> <laughs> ไอไ้ที่ติดไอ้พวกไปตั้งกินในห้องแอร์ตลอดลูกเสือก็เหมือนกัน อ้าคูณไหนฮะโอ้ผมนะโอ้อันนี้สายแข็งคุยิงเขามีแต่ไอเหล้าขาวกับไอไอไอโสมอะไรก็ไอไอของเขานะโสมอะไรเขากับของยิงอดเออแล้วก็กินเหล้าขาวสมโสมกนเลยนี่แหละ โอ้เหล้าขาวกินแต่เหล้าขาวเลยไปกปใหญ่เลยโอ้โหอ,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 อ